โอ้สายแล้ววันนี้ นะคะชงกาแฟหาอะไรรองท้องไว้ก่อน
Okay.
นี่ผงกาแฟที่เราบดไว้แล้วเมื่อวานนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ใช้เครื่องบดนะ เป็นกาแฟ โรบัสต้าผสมอาราบิก้านะคะก็จะมีความเข้มความหอมกลางๆนะ
Okay.
เครื่องพร้อมละไปชงเลยเครื่องคาริเบตอะไรเรียบร้อยละ เดี๋ยวนี้เราจะชงลาเต้เย็นนะคะเมนูโปรดนะก็จะใช้น้ำกาแฟออกมา4ช็อตนะคะ เครื่องเล็กนะความเข้มข้นของ ช็อตที่ได้ก็จะไม่เท่ากับเครื่องที่มีแรงดันเยอะกว่านี้นะคะ
Okay.
แล้วก็จะใช้ ลากยาวไปเลย4ช็อต ก็จะเป็นสูตรที่เราชงด้วยโมค่านะคะโมค่า มอโต้โมค่าก็จะใช้สูตรนี้ ได้ละ หอมมีครีมออกมาประมาณนี้ สูตรของเราก็จะชงแบบง่ายๆแต่ว่าอร่อยได้เรื่องได้ราวนะคะ เริ่มจาก ใช้น้ำตาล กรวดนะ เป็น coffee sugar นะ กลิ่นคาราเมล นิดๆซองหนึ่งนี่8 กรัมพอดีพอดีนะก็เท่ากับ2ช้อนชานะตามสูตรของเราเป๊ะเลย เลยใช้แบบนี้ก็สะดวกดีแล้วก็เป็นน้ำตาลที่ไม่ขัดสีด้วยนะ ตามด้วยน้ำกาแฟ4ช็อตที่เราชงมาได้เนี่ย เราเตรียมไว้ คนให้น้ำตาลละลายสูตรของเรานี่ก็จะใช้ นมข้นหวานเพิ่มความหวานมันนะคะ อันนี้จะตักเอากะคร่าวๆด้วยความชำนาญนะ <laughs> ใช้25 มิลลิลิตรค่ะ 2 3 ก็จะใช้5ช้อนชานะ ตามด้วยนมข้นจืดหรือว่าครีมสดถ้าใครมีครีมสดก็จะยิ่งหอมมันนะคะ ข้นจืดเพิ่มความมันอีกประมาณ20 มิลลิลิตร อันนี้ดัดแปลงเป็นสูตรแบบไทยๆนะปกติฝรั่งเขาก็ไม่ใส่นมข้นหวาน นมข้นจืดกันนะคะเขาจะใช้นมสด
Okay.
ล้วนๆนะแล้วก็จะตามด้วยนมสด นมสดรสจืดยี่ห้อไหนก็ได้ที่คุณชอบนะ เป็นลาเต้กาแฟนมเนาะก็จะ ใส่ลงไปเราจะไม่ใช้ครีมเทียมนะคะสูตรของเรา อร่อยแบบได้สุขภาพ แล้วก็เคล็ดลับความอร่อยที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ เกลือไอโอดีน <laughs> เพิ่มคุณค่าไอโอดีนแล้วก็ใส่เป็นแค่นี้ เพิ่มความกลมกล่อมของเครื่องดื่มทุกแก้วนะ1/64ช้อนชานิดเดียวนะอย่าไปใส่เยอะจะเสียรสชาติแต่ถ้าไม่ใส่เลยก็ไม่ได้นะ ตามสูตรของเรานะนี่แหละคือเคล็ดลับความ
อร่อยกลมกล่อม
รากของเหลวทั้งหมดที่เราได้นี่ก็ประมาณ7ออน กว่าๆนะคะ สำหรับ เมนูเย็นแก้ว20ออน จะประมาณนี้เติมน้ำแข็งอีกนิดหน่อย เรียบร้อย ลาเต้เย็นพร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่สูตรทำขายเลยนะคะกัน
ไปดื่ม
สวัสดีอย่างเป็นทางการ <laughs> อีกรอบหนึ่งนะคะ ดื่มกาแฟ อะไรรองท้องพอประทังไปก่อน อันนี้เป็นจิ๊กของลิงมานะนี่ เอลเซ่นี่ลิงชอบมากนะนี่รสโดยเฉพาะรสกล้วยหอมเนี่ยกลิ่นก็จะหอมๆ ยังไม่ได้ทำกับข้าวเลยค่ะเผื่อจะเริ่มงานการเผื่อจะเสร็จเผื่อจะอะไรมันช้า ดื่มกาแฟด้วยกันก่อนชี่ลาเต้เย็นนะคะ อร่อยชื่นใจ สถานการณ์โควิดก็น่าเป็นห่วงเนาะ นะมาเสนอหน้าอีกแล้วมามีให้กินแล้วไงให้มิกินก่อนนะลูกนะ
Okay.
อันนี้รสสตรอเบอรี่ อร่อยใช้ได้นะขนมเด็กน้อยขนมถูกๆแต่ว่าตัว เค้กนุ่มๆเขาเนี่ยใช้ได้เลยนะคะแต่ว่าข้างในจะมีครีมนะเราก็รู้สึกจะหวานไปหน่อยสำหรับเราอะนะ ครีมวานิลาครีมกล้วยหอมครีมสตรอเบอรี่อะไรของเขาอะ ถ้ากินเฉพาะไอ้สปันเค้กข้างนอกเนี่ย โอเคเลยนุ่มหอม
ขยายเวลาเราชนะรู้แล้วใช่ไหมคะก็คือ มิถุนานะสิ้นมิถุนานะใช้ไปใครที่ยังใช้ไม่หมดก็ใช้ไปจนถึงมิถุนาได้อีกเดือนหนึ่งแต่ว่า ยังไม่มีมติ ที่จะแบบมีเงินช่วยเหลือเพิ่มเข้ามานะเพราะพวกที่เพิ่งได้เนี่ยเพิ่งได้ต้นเมษาเนี่ยเงินเราชนะแล้วเขาไม่มีสมาร์ทโฟนเขาแบบเขาช้าเนี่ยนะเขาช้ากว่าเพื่อนเนี่ยเขาก็เพิ่งจะได้แบบ จะได้เพิ่มเวลาให้พวกนี้ด้วยนะ เวลา จับจ่ายใช้สอยนะ 7,000 นี้ก็ได้พอประทังนะผู้ชมได้ อาหาร ได้ข้าวสารมาเก็บไว้ตุนไว้นะคะก็ประหยัดอยู่กันไป ไปฟุ้งเฟ้ออะไรมากมายอนาคตดีเศรษฐกิจนี่นับไปนี้ปีนี้ปีหน้านี่มันยังไม่ฟื้นหรอกค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจโลกก็มันก็ย่ำแย่ไปตามๆกันนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่เราเนาะมันก็ทั่วโลกนั่นแหละ โอเคค่ะเราก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะวันนี้บ๊ายบาย